สิ่งที่เห็นนะครับ มื้อนี้มีการไลฟ์สดนะครับของแพรวพราว ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่เพิ่นเว้าไว้ว่าสิบ่มีการเว้าอิหยังอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็สาธยายมาตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละครับ ผมบ่ขอเว้าอิหยังหลายนะครับ พี่น้องก็คงสิได้ฟังกันสู่ผู้สู่คนแล้ว ส่วนความเป็นจริงสิเป็นอย่างเพิ่นเว้าบ่ ผมบ่ฮู้ แล้วก็ผมบ่เห็นนำ ถ้าถามว่าถ้ามันเป็นอีหลี ผมก็เหลียโตนนะครับ ถ้าบ่แม่น ถ้าเว้าแบบบ่ตรงความเป็นจริง อันนี้ผมก็บ่เหลียโตน ซึ่งคนก็มาให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีหลายคนนะครับ ผมก็สิยกตัวอย่างนะครับ อย่างบอย ศิริชัย ที่มาให้กำลังใจนะครับ เพิ่นบอกว่ากำลังใจเด้อเพื่อน ขอให้มันผ่านไป แล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ฉันพิมพ์หาเธอตลอด ห่วงเสมอ กินข้าวแซ่บๆ นอนหลายๆ ลุยใส่งาน พลังล้นเด้อ แล้วก็อีกนกพงศกรคือกันครับ โทรหาให้กำลังใจซื่อๆ บ่มีหยังหลายดอกยาย สู้ๆ โทรหาพี่ยุ้ยล่ะ เทคแคร์เด้อ บอสนุนำ ว่างๆ จั่งคุยกัน สิโทรเล่นนำ เจ้าก็หมานๆ ดูแลสุขภาพนำเด้อ จั่งซี้เนาะครับ มันก็มีคนทั้งให้กำลังใจ และก็บ่ให้กำลังใจ ความเป็นจริงนะครับ มันมีอยู่ที่จิตใจไผของมัน สำหรับสิ่งที่ผู้หญิงพบเจอ ถ้าแม่นตามเพิ่นเว้า อันนี้ก็น่าเห็นใจ ผมบ่ได้เว้าว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูกนะครับ สำหรับบอสบิ๊ก เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่น แต่ละคนก็สิมีหลักฐานอิหยังของไผของมัน ซึ่งถ้าเอามาเปิดเผย หรือว่าเว้าอิหยังกันตั้งแต่โดน เรื่องราวก็สิบ่บานปลายถึงขนาดนี้นะครับ คำว่าชีวิตครอบครัว มันบ่มีผู้ใดอยากให้แตก หรือว่าแยกกันออกครับ ผมเห็นแล้วเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานี่ มันก็โดนพอสมควรแล้ว สิ่งไหน สิ่งที่มันเคยทำหรือว่าผิดพลาดมา สุดท้ายมันก็บ่พ้นเวรกรรมที่ต้องรับของไผของมันนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าไผเฮ็ดไผ หรือว่าต้องการอิหยังกัน เมื่อเฮ็ดแล้วนะครับ ต่างคนต่างเว้าแบบนี้ มันก็บ่ลงกันหรอกครับ ความจริงที่อยู่ในศาลก็บ่มีผู้ใดฮู้ ก็มีแต่เว้าปากต่อปากกันมา ซึ่งความจริงบ่ว่าสิเป็นอยู่ในชั้นศาลเนาะครับ ก็สิมีทนายหรือว่าสองฝั่งเท่านั้นที่รับรู้ สองคนนะครับที่รับรู้ แล้วความจริง ผมบอกเลยว่ามันก็มีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ตอนนี้นะครับ หลายๆคนก็ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันคือเก่านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเว้าโดยความเป็นกลางซะ ผมบ่อยากเว้าให้ผู้ใดผิดหรือใดถูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าหลักฐานนี่ก็บ่เห็นทั้งสองฝ่าย คนเฮานะครับ อิหยังนี่มันก็ต้องฮู้อยู่แก่ใจ ถ้านางเอกเว้าออกมาถ้าบ่แม่นความจริง ก็อย่าสะเฮ็ดครับ มันบ่ถูกบ่ควร นี่แหละครับ เป็นหยังศาลเพิ่นถึงต้องการเอาพยานหลักฐานที่แท้จริงออกมา มันต้องสู้กันโดยแบบนี้ครับ ด้วยพยานและหลักฐาน ถ้าคำเว้านะครับ มันก็แค่ลอยๆซื่อๆ มันบ่มีอิหยังยืนยันในสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้าแล้วว่ามันแม่นจริง ว่ามันถูกต้อง ถ้าคิดว่าตัวเจ้าของเว้าแล้วถูกต้อง ต้องเอาอิหยังออกมาเว้าครับ หลายๆคนออกมาเว้าในเรื่องนี้ ต่างคนก็สิต่างมี FC ของตัวเจ้าของ ซึ่ง FC นั่นบ่ครับ ก็มีความรักในศิลปินของไผของมัน ส่วนศิลปินนะครับ เพิ่นก็ฮัก FC ซุคนนะครับ ต่างคนก็ต่างมี FC ของไผของมัน ทุกคนที่ออกมานี่ ผมก็บ่ฮู้ดอกครับว่าเพิ่นฮู้เรื่องราวจริงขนาดใดนะครับ สิ่งที่ออกมาเต็มเฟซหรือว่าเต็มอิหยังทุกอย่าง ณ ตอนนี้นะครับ จักผู้ใดผิดผู้ใดถูก เป็นหยังคือบ่เอาออกมา ให้มันฮู้ไปโลด ถ้าคิดว่าสิแตกกันแล้ว สิบ่มีหยังกันแล้ว ส่วนผู้ใดสิหมิ่นไผหรือบ่หมิ่นไผ อันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายครับ อันนั้นเฮาบ่ก้าวล่วงกันแน่นอน ผู้ใดผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด ผู้ใดถูกก็ต้องว่ากันไปตามถูก ผมเว้าแบบนี้ก็เพราะว่าหยัง ฮู้จักบ่ครับ มันต้องมีความเป็นกลาง พยานหลักฐาน ผมเป็นคนเชื่อแบบนั้นครับ บ่ซั้นชื่อช่องผมสิบ่ออกมาแนวนี้นะครับ มันต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าบ่ซั้นก็สิเถียงกันไปเถียงกันมา โดยบ่มีหลักฐานหรือพยานที่แน่นอนและก็ชัดเจนนะครับ ทุกคนมันฮู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นล่ะครับ ผมเชื่อแบบนี้ครับ ผมเอามาเว้านี่ เพราะหยังดีครับ เพราะหลายๆ คนยังถกเถียงกันอยู่ ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก ที่จริงบ่มีผู้ใดผิดผู้ใดถูกดอกครับ มันอยู่ที่ถูกใจหรือบ่ถูกใจของไผของมันแค่นั้น ผมเว้าอยู่นี่อาจสิมีหลายคนบ่มักผมนะครับ หรือว่าผมเว้าอิหยังนะครับ นี่แหละครับ ความจริง ผมสิบอกอย่างหนึ่งว่า หนีจั่งใดก็บ่พ้น จั่งใดเวรกรรมมันก็ตามทันครับ บ่มีทางที่สิหนีได้ครับเรื่องนี้ บ่ไผก็ไผล่ะครับ พี่น้อง FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ผมเว้านี่ครับ เพราะว่าผมถือว่าความจริงมีหนึ่งเดียว แล้วก็เวรกรรม จั่งใดมันก็หนีบ่พ้นครับ แม่นสิเว้าแบบใดก็ตาม แม่นสิหลบตลบตะแลงก็ตามเด้อครับ จั่งใดมันก็หนีบ่พ้นแน่นอนครับ